คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวย456นะคะ วันนี้มีนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกแล้วท่านผู้ชม สูตรที่จะนำมาแบ่งปันกันในคลิปนี้ จะเป็นสูตรของเลข1ตัวเท่านั้นนะคะ เลข1ตัว ก็คือเลขตัวเดียวนะคะ เลขตัวเดียวนั่นแหละ ก็อาจจะมาได้ทั้งบน อาจจะมาได้ทั้งล่าง นำไปพิจารณากันก่อนได้ สูตรเลข1ตัวอาจมาได้ทั้งบนล่าง และสูตรนี้จะเป็นของงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2568 นั่นเองนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการทำสูตรนะคะ ก็ฝากไว้นะคะฝากติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแอดด้วยนะ ใครชื่นชอบสูตรอะไร สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้ะไม่ว่าจะเป็นบน ไม่ว่าจะเป็นเลขล่าง หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนล่าง เลขเด่นก็ได้ หรือจะเป็นเลขดับที่เอาไปตัดก็ได้เช่นกัน ใครชอบสูตรอะไรบอกกันได้นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราจะไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนค่ะ สำหรับตัวอย่างนะคะสำหรับตัวอย่างเริ่มตั้งแต่งวดของประจำวันที่ 2 มกราคมเป็นต้นไป แล้วก็ไล่ไปทีละงวดนะคะทีละงวด สูตรเลขตัวเดียว ตัวเดียวนี่เป็นเลขเด่นนะท่านผู้ชมนะ เลขตัวเดียวเนี่ยมาทั้งบนล่างเนี่ยเป็นตัวเด่น บางทีอัดบนอย่างเดียวบางทีอัดล่างอย่างเดียวก็ได้ความเสี่ยงมีไหมมีนะเพราะว่ามีแค่ตัวเดียวนะคะ ก็เอาไปพิจารณาก่อนอยากเอาไปจับคู่กับเลขอื่นๆก็แล้วแต่นะคะสมมุติว่าได้มา1ตัวนะคะอยากจับคู่กับเลข 3ตัวท้ายรางวัลที่1หรืออยากจับคู่กับ2ตัวล่างแล้วแต่ลองดูนะคะเอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชมเป็นแนวทางเท่านั้นนะต้องบอกก่อนเลยว่าสูตรอาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะแต่เนี้ยมันแค่เลขเดียวนะคะถ้าใครชอบเลขนี้ลองเอาพิจารณาก่อนแต่ถ้าไม่ชอบเลขนี้ก็ตัดได้นะท่านผู้ชมนะไม่ว่ากันนะคะเรามาดูสูตรกันดีกว่าว่าช่องของเรานั้นจะทำสูตรยังไงนะคะมาแบ่งปันสูตรนี้เลขคงที่ของเรามีแค่ตัวเดียวเท่านั้นคือเลขบวก4เราจะตั้งเอาไว้แบบนี้ก่อนนะผู้ชม ตั้งบวก4เอาไว้ก่อน และเดี๋ยวเราจะมาทำสูตรไปพร้อมกันสูตรไม่ยากค่ะไม่ยากไม่ยาวเท่าไหร่นะคะสั้นๆ สูตรไม่ยากแล้วก็ไม่ยาวด้วยสั้นมาก และง่ายด้วยนะคะง่ายๆเขียนบวก4เอาไว้ก่อนเลย แบบนี้เราได้ออกมาแล้วนะคะบวก4เราก็จะมาทำในสูตรแรกกันก่อนนะคะในงวดแรกนี้เป็นตัวอย่าง เราไล่ไปทีละงวดนะท่านผู้ชมนะมา ตัวอย่าง2มกราคม2568บน209ล่าง51ในสูตรให้นำหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง นำผลลัพธ์ที่ได้ไปบวกกับเลขคงที่นะจ๊ะหน่วยบนคือเลขอะไรเอ่ย9ท่านผู้ชม ดึงมาเลย9บวก9หน่วยล่างคือ1 9บวก9 18บวก1เท่ากับ19ได้1และ9 9ตัวเดียว1ตัวนี้ตัดออกไปได้เลยนะจ๊ะ เอา9บวก4ท่านผู้ชม9กับ4รวมกันเท่าไหร่เอ่ย13เขียนตรงนี้ได้ไหมได้ค่ะ ถ้ามันไม่พอตรงนี้เราก็มาเขียนตรงนี้ได้นะจ๊ะ ตีกรอบเอาไว้ได้เลยค่ะสำหรับเลข1ตัวข้างหน้าเราไม่เอานะคะสรุปแล้วเรา ได้เฉพาะเลข3แค่ตัวเดียวอาจจะมาได้ทั้งบนทั้งล่าง ทีนี้เราได้เลขออกมาแล้วเราก็ไปดูผลกันว่ามาหรือเปล่านะคะ ผลของงวดประจำวันที่17มกราคม2568บน779ล่าง23ถ้าตามสูตรแล้วเราไปเลข3นะคะ ในเลขนี้มี3ไหมเอ่ยมี อยู่ตรงนี้นะ3ออกล่างค่ะล่างออก2 3ประมาณนี้นะคะอันนี้การทำสูตรนี้จะได้แบบนี้เป็นเลขเด่นอาจจะมาหลักร้อยก็ได้หลักสิบก็ได้หลักหน่วยก็ได้หลักหน่วยล่างแล้วก็หลักหน่วยบนด้วยหลักสิบล่างแล้วแต่นะคะไม่รู้ว่ามาเลขหลักไหนลองนำพิจารณากันก่อนนะคะต่อไปเราจะมาทำสูตรของงวดประจำวันที่17มกราคม2568บน779และล่างออก23 ก็ตามสูตรแล้วเดี๋ยวเราเขียนไว้ก่อนเลยนะ สูตรนี้เป็นสูตรของเลขตัวเดียวนะจ๊ะท่านผู้ชม เลข1ตัวเลขตัวเดียวอาจจะมาได้ทั้งบน อาจจะมาได้ทั้งเลขล่างเลยนะ บนหรือล่างประมาณนี้นะคะ วงเล็บเอาไว้ก่อน ทีนี้เนี่ย ในสูตรนี้เราจะนำเลขหลักหน่วยบนคือเลขอะไรคะ เลข9ค่ะ เรามาตั้งเลย บวกกับหน่วยบนก็คือเลข9นี่แหละตัวเดียวกัน ต่อไปบวกกับหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างคืออะไรคะ3ดึงมานะคะ9กับ9กับ3เอาเลขที่เหมือนกันบวกกันก่อนนะผู้ชม9 9เป็น18 18กับ3รวมกันเท่าไหร่เอ่ย21ได้2และเลข1เราเอาเฉพาะเลข1เท่านั้นสำหรับเลข2เราไม่เอานะคะเราตัดทิ้งค่ะ พอได้เลข1ออกมาปุ๊บบวกกับเลข4 1กับ4รวมกันเท่าไหร่คะเลข5ทีนี้เราได้เลขออกมาแล้วก็คือเลข5นั่นเองนะที่เป็นเลขเด่น ตัวนี้ค่ะ อาจจะมาได้ทั้งบนอาจจะมาได้ทั้งเลขล่าง ไม่รู้ว่ามาเลขหลักไหนด้วยนะคะเราไปดูผลกันดีกว่าค่ะว่ามาจริงๆหรือเปล่า สำหรับสูตรนี้ ผลของงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 นะจ๊ะบนออก700นะผู้ชมและเลขล่างออก51นี่ไงเลข5มาแล้วเลข5มาเลขล่างนะจ๊ะล่างออก51นะผู้ชม มาหลัก10ล่างนั่นเองค่ะ ง่ายมากๆนะคะอยากได้เลขไหนอยากได้สูตรอะไรลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ แอดมินรออ่านอยู่นะท่านผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย จะเป็นบนจะเป็นล่างตัวเดียว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวแล้วแต่เลยนะคะลองนำ แอดมินขอเขียนก่อน ลองคอมเมนต์กันมานะคะแอดมินก็จะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เรื่อยๆลงเรื่อยๆลงทุกวัน วันละ1คลิป2คลิปนะคะว่างก็2คลิปไม่ว่างก็1คลิปประมาณนี้นะแอดมิน เริ่มทำสูตรแล้วนะในงวดนี้นะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นแอดมินก็ไปทำใน ช่องสูตรหวย789เนาะตอนนี้ มาทำช่องสูตรหวย456ท่านผู้ชม1 กุมภาพันธ์ 2568บน700ล่าง51ตามสูตรให้นำหน่วยบนหน่วยบนคือเลขอะไรคะเลข0บวกกับหลักหน่วยบนก็คือ0นี่แหละตัวนี้ แล้วก็หน่วยล่างนะคือเลข1ค่ะ0บวก0บวก1เป็น1 1บวก4เป็น5 สรุป สูตรเลขตัวเดียวของเราคือ 5 ตัวนี้ ก็นำมาพิจารณากันได้นะคะ ทีนี้เราก็ไปดูผลกันเพราะว่านี้ยังเป็นตัวอย่างอยู่นะจ๊ะ 16 กุมภาพันธ์ 68 บน 377 ล่าง 50 เลข 5 มาไหมเอ่ย มาหลัก 10 ล่าง ช่วงนี้ 5 มาบ่อยมากๆ ล่างออก 50 นะคะ ตามนี้เลยนะ ต่อไปนะคะ มาหาเลขของงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์กันบ้าง บน 377 ล่าง 50 สูตรเลขตัวเดียวนะจ๊ะ ตามสูตรให้นำหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง หน่วยบนคือ 7 หน่วยล่างคือ 0 7 กับ 7 รวมกันเป็น 14 เฉพาะเลข 4 สำหรับเลข 1 ไม่เอานะท่านผู้ชมนะ เอา 4 ไปบวก 4 อาจารย์ 4 กับ 4 รวมกันเท่าไหร่เอ่ย 8 ง่ายไหมคะ เราก็ได้ออกมาแล้วสำหรับเลขของเราคือเลข 8 สูตรตัวเดียวเน้นๆนะคะ ที่ว่ามาบนและล่างได้ 8 ทีนี้เราก็ไปดูผลกันว่าเลข 8 ของเรามาจริงๆหรือเปล่า แล้วก็มาเลขหลักไหนเนี่ย1 มีนาคม 2568 บน 894 ล่าง 54 เลข 8 มาเลขของหลักร้อยนั่นเองตัวนี้ ถึงแม้จะมาหลักร้อยก็ถือว่ามา เพราะว่าเลขตัวเดียวเนี่ย มาหลักไหนได้หมดเลยท่านผู้ชมอาจจะมาหลักร้อยก็ได้ 10 บน หน่วยบน 10 ล่าง หน่วยล่าง ลองเอาไปตัดดูนะคะตัวไหนที่เหมือนกับเลขที่เป็นเลขเด่นเลขตัวเดียวตัวนี้ ก็ให้เก็บเอาไว้ก่อนเพื่อเอาไว้เป็นพิจารณานะคะ เผื่อว่า อาจจะได้แบบ3ตัวท้ายรางวัลที่1อะไรแบบนี้นะคะลองดูนะคะ นำมาแบ่งปันกันนะสูตรก็อาจจะมีเข้าหลุดเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็อย่าเชื่อมากนะอย่าเชื่อมากแต่ให้นำไปเป็นแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชมแนวทางเผื่อว่าเลขนี้อาจจะมาแล้วก็คิดเอาไว้ในใจว่า เลขนี้สวยเนาะหรือเลขนี้ไม่สวยเราก็ตัดได้นะคะไม่เป็นไรนะ สูตรเลขตัวเดียวอาจมาได้ทั้ง หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วย หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างนะคะดูไว้ไม่เป็นไรนะคะดูไว้ไม่เสียหายอะไรก็ดูเอาไว้ก่อนเอาคิดไว้ในใจนะคะชอบไม่ชอบอยู่ในใจเรานะคะ16 มีนาคม 2568จ้ะถ้าพร้อมแล้วไปคำนวณในงวดนี้กันเลย สำหรับสูตรนี้นะคะเราก็จะย้อนไปหนึ่งงวดจะท่านผู้ชมเอางวดที่ออกแล้วมาเป็นตัวตั้งก็คือวันที่1 มีนาคม 2568บนเหลือ3ตัวท้ายรางวัลที่1894นะคะเราก็ล่างออก54ค่ะ ก็ตามสูตรแล้วให้นำหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้ไปบวกกับเลขคงที่สำหรับเลขคงที่ของเราก็คือเลข4แค่ตัวเดียวเท่านั้นเราก็จะได้เลขตัวเดียวเน้นๆออกมานั่นเอง ใครจดสูตรไม่ทันเดี๋ยวมาทำไปพร้อมกันกับแอดมินได้ ให้นำหน่วยบนก็คือเลข4ตัวนี้นะคะมาตั้งเลย ตามด้วยบวกกับหลักหน่วยบนก็คือเลข4นั่นแหละตัวเดียวกันนะคะ ต่อไปให้นำมาบวกของหลักหน่วยล่างนะคะสำหรับหลักหน่วยล่างของเราประจำงวดนี้จะเป็น เลข4ตัวนี้ คือ4เยอะมาก4เยอะมากๆนะให้นำ4บวก4บวก4 12 12ได้1ตัวหนึ่งได้เลข2ตัวหนึ่ง เลข1ข้างหน้าเราตัดออกไปก่อนได้เฉพาะ เลข2ตัวเดียวเท่านั้นทีนี้เราจะนำเลข2ที่ได้ไปบวกกับ เลข4คงที่ สำหรับเลขคงที่นะบางท่านก็ถามว่าเลขคงที่คืออะไร เลขคงที่เป็นเลขของสูตรท่านผู้ชมสูตรไหนสูตรนั้นสูตรนี้เราใช้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเพื่อเราจะหาเลขแค่ตัวเดียว เลขตัวคงที่ตัวนี้นะคะ จะทำในสูตรนี้คือ4เท่านั้น ถ้าเป็นสูตรอื่นอาจจะได้เลขอื่นเช่น 1 2 3 5 6 7 9 อะไรประมาณนี้นะคะแต่สูตรนี้ใช้ 4นะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และสอบถามกันเข้ามานะคะขอบคุณมากๆเลยนะที่สอบถามนะมินก็จะอธิบายให้ฟังนะว่าเลข 4 เป็นเลขคงที่เลขคงที่เป็นเลขของสูตรนะคะ2บวก4ค่ะท่านผู้ชมต่อเลยนะคะต่อเลย2กับ4รวมกันเท่าไหร่เอ่ย เป็น ตัวนี้เลยจ้ะ เลข6ถ้าชื่นชอบเลข6เก็บไว้ได้ถ้าไม่ชอบเลข6ก็ตัดทิ้งไปได้นะเลข6อาจจะมาได้ทั้งบนทั้งล่างอาจจะมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนหรืออาจจะมาหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างแล้วแต่เลยนะถ้าใครไม่ชอบเลข6ตัดได้นะจ๊ะ แต่บังเอิญสูตรนี้เนี่ยมันได้เลข6เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ นำพิจารณากันก่อนนะคะอย่าเชื่อมากนะเลข6นะคะ เลข6ไม่มานานแล้วนะคะแต่ใน สูตรได้6นะ ลองไปจับคู่อื่นๆก็ได้นะจับคู่กับเลขเด่นเลขเด่นเด่นบนเด่นล่างประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเมย์จะนำเลขที่ได้นะคะไปทำการสรุปด้านล่างเดี๋ยวเราขยับมานิดนึงนะท่านผู้ชม สรุป สูตรในงวดนี้นะจ๊ะ 16 มีนาคม 2568 สูตรเลขตัวเดียวคือ เลข6จ้า พิจารณาได้นะคะ ตีกรอบเอาไว้สักนิดนึงนะ แล้วก็สูตรนี้นะ คือมาได้ทั้งบน แล้วก็มาได้ทั้งล่างด้วย ก็เรารู้แล้วเนาะว่าได้เลข6นะคะเดี๋ยวมินขอเขียน อันนี้แป๊บหนึ่ง ก็ได้ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่สอบถามสูตรอื่นๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะบนล่างนะคะ หรือจะเป็นเลขเด่น หรือจะเป็นเลขดับนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์จะนำมาแบ่งปันเรื่อยๆนะคะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย เหมือนว่าแอดมินลงให้แล้วท่านผู้ชม อาจจะเหลือแค่หลักสิบบน เอ้ยเหลือแค่หลักสิบล่างนะคะแล้วก็หลักหน่วยล่างอันนี้ยังไม่ได้ลงนะคะ ลองนำไป พิจารณากันได้ลองเข้าไปดูนะคะ มีหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยบนแล้วนะคะ แล้วก็เลขอื่นๆ เช่น 2 ตัวชุดใหญ่นะคะ ก็ให้ไปแล้ว 2 ตัวบนตรงๆ ให้ไปแล้ว 2 ตัวล่างตรงๆ ให้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือสูตรอีกมากมายที่ยังไม่ได้ลงนะซีเลขมาตาก็ยังไม่ได้ลง เราก็จะเป็นสรุปนะคะสรุป 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง อันนี้สรุปเหลือน้อยชุด อันนี้ยังไม่ได้ลง แล้วก็เดี๋ยว ท้ายๆก่อนออกนะคะแอดมินก็จะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็มารับชมกันได้นะคะ ก่อนจากกันนะแอดมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆ สูตรบวกอย่างเดียวแบบนี้นะคะ สามารถกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะ แล้วก็สูตรหน้านะคะจะเป็นสูตรอะไรนั้น ติดตามกันได้ที่ช่องของเราอาจจะเป็นสูตรที่ท่านผู้ชมสอบถามกันเข้ามาก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆคนเลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ